การเล่นกีตาร์แล้วก็การฝึกกีตาร์นี่คนละเรื่องกันนะครับทุกคนผมอยากให้เพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่แยก2เรื่องนี้ออกจากกันชัดเจนนะครับคนที่เล่นกีตาร์อย่างเดียวไม่เคยฝึกเลยเนี่ยก็นะครับจะทำให้ เล่นได้ไม่กว้าง ก็คืออาจจะเล่นได้แค่ตีคอร์ดร้องเพลงอาจจะทำให้ไม่เคอะไม่เขินไม่อายนำเสนอ โชว์เพื่อนๆได้อย่างมีความมั่นใจแต่นะครับคุณก็จะไม่ได้เรื่องของเทคนิคเรื่องของลูกเล่นอะไรต่างๆเสริมกันเข้ามาดังนั้นนะครับก็คือแยกแล้วก็ทำมันนะครับเป็นส่วนๆไปพูดถึงการเล่นก็หมายความว่า อย่างเช่นผมนะครับรู้สึกว่าเบื่อเซ็งเหลือเกินไว้ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย นะครับได้เบียร์เย็นมา2ขวดเปิดหนังสือเพลงเปิดโน้ตบุ๊กเปิดหน้าจอโทรศัพท์เล่นสักเพลงหนึ่งดีกว่า พักสายตาเถิดนะคนดี พอตลอดเวลาเสร็จปุ๊บไปกำลังกลุ่มๆได้ที่ ไถ่เธอขึ้นมาสักเพลงหนึ่งดีไหม ที่เธอมาหายจากสักพักหนึ่งเพื่อนมาหาเว้ยเธออยากมาหา มาเพื่อจะถามไทยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเล่นถามว่ามันได้ประโยชน์หรือเปล่ามันก็ได้นะครับมันก็ได้อยู่มันจะได้เรื่องของการกล้าแสดงออกกล้าโชว์การเล่นกับคนอื่นการรู้จักจังหวะการแจมกันมันก็จะเกิดเป็นทักษะตรงนั้นนะครับแต่การฝึกมันคืออะไรการฝึกก็คืออย่างเช่นผมเล่นเพลงตลอดเวลาใช่ไหมผมก็จะต้องมาฝึกว่าเอ๊ะนะครับผมอยากเล่น fingerstyle บ้างเนี่ยคอร์ด A มันสามารถจับแล้วใส่เทคนิคอะไรลงไปได้บ้าง เพิ่มโน้ตตัวไหนเข้าไป Hammer on Pull off ทำได้ตรงไหนบ้างคอร์ด E ล่ะ มันมีการสไลด์ สายตรงไหน นะครับผมก็จะแจกแจงกันออกมาเทคนิคในการโซโล่คือต้องทำความเข้าใจว่าการฝึกก็คือการเอานะครับเรื่องนั้นๆออกมาซอยออกมาแยกออกมาแล้วเราจำเพาะเจาะจงที่จะฝึกมันเนี่ยเป็นส่วนๆเป็นภาคๆไปอย่างเช่นว่าโซโล่ใช่ไหมการตบสายเกี่ยวสาย Hammer on Pull off การรูดสายหรือว่าสไลด์สาย เสียงประสาน หรือแม้กระทั่งการเคาะ อีกเยอะแยะมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวไม่ได้ยกตัวอย่างให้ฟังเห็นไหมครับว่าผมก็จะเอาวันนี้ฝึกเรื่องของการเกาสายนะ ติ๊กตอกตอกตอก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 ผมก็จะอาจจะตั้งเป้าว่าฉันจะต้องเกาสายให้ได้โดยที่ความเร็ว 75 นะครับ metronome เนี่ยเปิดไป 75 เนี่ยจะต้องเล่นไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยพอวันต่อมาหรือว่าการฝึกในรอบต่อไปฉันจะลองเกาสายโดยการใส่เทคนิคการเพิ่มโน้ตเข้าไปติ๊กตอกตอกตอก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 อะไรอย่างเงี้ย พอไปวันหนึ่งหรือว่าอีกช่วงเวลาหนึ่งฉันจะใส่เทคนิค การ hammer on pull off เข้าไป อะไรประมาณนี้นะครับก็ จะค่อยๆทำแต่ที่สำคัญก็คือการฝึกนี่มันจะน่าเบื่อมันจะไม่สนุกนะนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมมองว่านักกีต้าร์มือใหม่เนี่ยมักจะขี้เกียจฝึกไง เพราะว่าฝึกคุณจะต้องบางทีจะต้องเพ่งเล็งอยู่กับเรื่องนั้นนะเป็นชั่วโมงบางทีนะแบบฝึกลูกเล่นนะซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเพลียมันเหนื่อยมันล้ามันอะไรนอกจากคนมันจะใจรักที่จะแบบว่าพัฒนารักที่จะก้าวหน้าในการเล่นจริงๆนะถึงจะไปตรงนั้นได้แต่การเล่นเนี่ยบางทีมันสนุกไง ยิ่งเล่นยิ่งถ้าเป็นเพื่อนๆวัยทำงานนี่จะไม่ใช่น้องๆหนูๆเยาวชนเนี่ยนะ ยิ่งได้แอลกอฮอล์เย็นๆมาสักหน่อยนึงมีเพื่อนมีอะไรมาเนี่ยก็เล่นกันเนี่ยโอ้ยันหว่างยันหว่างอะไรอย่างงี้ไงคุณก็จะได้แต่ตีคอร์ดร้องเพลงถามว่ามีความสุขไหมมันก็มีนะมีอยู่ก็ได้ความรู้ได้ไปอยู่แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นอย่างเดียวแล้วคุณฝึกคุณแบ่งทักลูกเล่นอะไรต่างๆออกมาแล้วก็ฝึกทีละเรื่องทีละเรื่องไปนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเป็นแนวทางมาชี้แนะนะครับให้เห็นว่าฝึกกับเล่นคนละอย่างไม่ควรจะเล่นอย่างเดียวควรจะฝึกด้วยถ้าให้ผมแนะนำว่าควรจะฝึกก่อนดีกว่านะครับแล้วมาเล่นเพื่อตบท้ายเป็นการรีแลกซ์จะดีนะครับ อาจจะฝึกอาจจะตั้งเป้าว่าวันนี้ฉันจะฝึกเอาเป็นเทคนิคละ30นาทีหรือใครว่างเทคนิคละชั่วโมงหนึ่งหรือว่าจะเกินนั้นก็ได้ยิ่งดีก็แล้วแต่นะหลังจากโอเคนะครับแบ่งเวลาว่าชั่วโมงการฝึกมันก็เยอะแล้วนะในสัปดาห์หนึ่งในวันหนึ่งเนี่ยก็แบ่งเวลาให้ตัวเองไปเล่นไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายตีคอร์ดร้องเพลงจะเกาสายจะชวนเพื่อนมา drink มาอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกคนเอาสู้ๆครับ